เอ็นดูสองแสบไม่กล้าใกล้พี่อิมก็เล่นเครื่องดนตรีไปจ้าแยกกันเล่นไป จนพี่อิมต้องเรียกนักดนตรีขึ้นมาเพราะว่าเหนื่อยแล้วไงสองแสบก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ไม่กล้าเข้ามาเล่นกับพี่เขาคือแบบแยกย้ายกันเลยทุกคนมีพิรุธมีพิรุธ <laughs> เจอดอกนั้นเข้าไปเป็นไงถึงขั้นไม่กล้าใกล้เลย คือแบบกลัวขนหัวลุกแหละผมว่า คือแบบว่า พี่อิมเขาน่ารักมากรักน้องพี่เขารักน้องแหละเขาก็เล่นแต่บุ๋มเชื่อว่า ทุกครั้งที่เราจะไปทำอะไรไปทำงานตรงไหนกับใครเขาต้องทำการบ้านมาแล้ว ว่าสองคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะ แต่เขาก็ได้ร่วมงานกับน้องมาหลายงานละ 3-4 งานละ ก็ไม่รู้สิผมว่าเขารู้ว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันหรือยังไง หรือเขาดูออก หรือเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่พี่อิมแกล้ง หรือเขาเป็นแฟนกันจริงๆพี่อิมรู้ หรือพี่อิมเขารู้เขาดูออกว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน อุ๊ยตายแล้วแย่จัง งงเลย สองคนนี้เป็นอะไรกันนะ หมั่นไส้ตัวเองแล้วหนึ่งจริงนะทุกคน เนาะ ใครคิดเหมือนผมบ้าง เจอดอกนั้นเข้าไป เจออาการธนดลเจอปลายๆเข้าไป ไม่ปฏิเสธเพื่อนกันค่ะเพื่อนกัน เป็นบุ๋มปฏิเสธอย่างแรงเลยนะจ๊ะ ป่านนี้คนคุยมัน ชักแงกแงกแงกไปแล้วแย่จังเลยเจอเพื่อน เจอพี่ชงคู่เพื่อนแบบนี้เข้าไปไอ้คนคุยตายเลยแย่จัง
โอ้ ไม่ขมอันนี้เป็น fruit grade ลูก กินได้เอาไว้ฉีดผักกับผลไม้ จะพ่นเข้าไปเหรอ
อ่ะทำไมไม่พูดใส่ไมค์
ฉีดไม้แล้วไง
<laughs> อ่ะขอเสียงปรบมือกับพี่อิมนะครับ
ไม่ไป
อนามัย
อ่ะ ขอส่งพี่ดีๆ อ่ะ ส่งพี่พี่จะได้ไป เอาเสียงปรบมือใหม่
วันนี้ขอบคุณพี่อิมมากๆเลยครับที่น่ารักกับน้องๆน่ารักกับพี่ๆ FC เราเสมอเลยนะครับผมมาข้างไหนก็น่ารักมาข้างไหนก็ประทับใจนะครับไม่ใช่แค่หน้าเวทีหน้ากล้องข้างหลังยิ่งน่ารักกับน้องๆครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่
อินบูโดกันน่ารัก
ตบมือ รักมากๆรักมากๆ
เดี๋ยว มา ร่วมทำ
ข้าวก่อน เล่าจ๋าหันมาให้ฉันหน่อยฉันจะไม่คอยให้เธอรอหลับไป
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เปิดได้ ในเวลาต่อจากนี้
นี่
เอาเปิดดูเดี๋ยวท่านมาพี่ไปตีกลองไง
ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะพบและสัมผัสกับการแสดง จากวงดนตรีชื่อดัง ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ หน้าเวทีพร้อมหรือยังครับ ทางโซนข้างหน้าพร้อมไหม เสียงท่านไม่ดังเลยเหมือนท่านกำลังง่วงอยู่ หน้าเวทีพร้อมไหม พร้อมแล้วขอให้ทุกคนตบมือตามจังหวะกลองโอเคไหมครับ ป่ะชูมาสูงๆ สูตีเป็นจังหวะเดียวที่ ขอจังหวะที่ยากกว่านี้ครับ โอเคครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับที่ตบมือช่วยกันครับ ทุกท่านพร้อมหรือยัง ยัง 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 ยังไม่หยุดตีกลอง
ไอ้กูก็เหยียบรอตั้งนานนึกว่ามันจะไม่พูด FC ที่เคารพรักครับ FC สาวๆสวยๆอยู่หน้าเวทีครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ ในเวลาต่อจากนี้ไปมิตรรักแฟนเพลงหน้าเวทีทุกท่านจะได้พบและสัมผัสกับทีมงาน บ้านสิงห์นุกธนดลปายปาริโอสิงห์มิวสิกแบนด์ได้ทำการแสดงณบัดนี้ เชิญครับ เสียงสาวกนุกไปเลยแล้ว ปรบมือ เอาต่อจังสี่ โอ้ ตบมือสภาพไปก่อน นุกปายพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยัง นุกปายพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว อย่าไป ส่งมอบความสุขความสนุก